สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
ชูใจค่ะ
คุณแม่หลายท่านถามเข้ามาตลอดเลยนะคะ ว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะพูดสนทนาต่อเนื่องในชีวิตประจำวันได้ โดยที่เราจะไม่ลืมประโยคเดิมๆนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมประโยคใหม่ยังไง เทคนิคเดียวของแม่ก็คือ ฝึกพูดทุกวันค่ะ แล้วก็พยายามหาสถานการณ์ให้หลากหลายมากขึ้นเพื่อนำมาคุยกับลูก แล้ววันนี้เราก็จะมาเติมคลังประโยคกันอีกนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
หนูดูเป็นยังไงคะ
How do I look?
หนูดูน่ารักมาก
You look so cute.
หนูดูดีจังค่ะ
You look great.
หนูดูสวยมากๆเลย
You look beautiful.
แม่ไปไหนมาคะ
Where have you been?
แม่ไปตลาดมาค่ะ
I've been to the market.
คราวหลังหนูจะไปกับแม่นะคะ
Next time I'm coming with you.
อย่าลืมเรียกหนูด้วยนะคะ
Don't forget call me.
ได้เลยค่ะ ส่งนั่นให้แม่หน่อยค่ะ
Hand that to me, please.
ให้หนูช่วยแม่ถือนะคะ
Let me hold on it for you.
งั้นช่วยหน่อยนะคะ
Then help me, please.
หนูเป็นเด็กดีมากเลยค่ะ
You are a good girl.
หนูรู้สึกโชคดีจังค่ะ
I'm feeling lucky.
หนูรู้สึกตื่นเต้นจัง
I feel excited.
หนูรู้สึกมีความสุข
I feel happy.
หนูไม่รู้สึกอะไรเลย
I feel nothing.
หนูรู้สึกแย่
I feel bad.
มันหอมดีนะ
It smells good.
มันเผ็ดจัง
It's spicy.
มันเปรี้ยวเกินไป
It's too sour.
มันหวานมากค่ะ
It's so sweet.
มันอร่อยจังเลย
It's so yummy.
หนูชอบมันค่ะ
I love it. <laughs>
หนูทำได้เยี่ยมมาก
You did great.
แม่ภูมิใจในตัวหนู
I'm so proud of you.
หนูทำให้แม่มีความสุข
You make me happy.
แม่รักหนูมาก
I love you very much.
เป็นประโยคที่หลากหลายสถานการณ์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองฝึกแล้วก็จับกลุ่มประโยคต่างๆ
<laughs>
ให้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน แล้วก็ฝึกพูดกับเด็กๆทุกวันเพื่อเพิ่มเติมคลังประโยครับรองว่าจะทำให้การสนทนาต่อเนื่องเพิ่มมากยิ่งขึ้น ฝึกทุกวันเก่งทุกวัน วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย I want to sleep.
I know I know you want to go play with plane.
I want to sleep.